โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยไม่ได้ถอนฟันสักทีหนึ่ง เฮ้ยทุกคน อะไรกันโอ้โหยางแตกเชี่ยเอ้ย ทุกคนเราไม่ได้ถอนฟันสักทีหนึ่ง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เรามาอยู่กันในที่ไหนก็ไม่รู้
พี่ช่วยหน่อยค่ะ
โอ้ คนเหนื่อยอ่ะ ทุกคนอีสัตว์แม่มึงดูดิแม่กูเป็นคนแบบ เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ขับผ่านไปเฉยเลยอีควายขอให้รถชนตายอีหน้าหี อีหน้าควายแบบ มึงไอ้เหี้ยไม่มีใครเปลี่ยนไปเลยอ่ะคือยางรถแตกเว้ยแล้วคือแบบไม่มีใครแม่งช่วยเลย อีลุงนี่ก็ไม่ช่วย ช่วยปะ ใช่ปะ ช่วยไหม เฮ้ยมันจะช่วยวะ กูเกลียดสังคมมากนะ โทรหาตำรวจไหมเพื่อนๆ โทรหาตำรวจว่าเอ้ยยางแตก เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวไปบอกตำรวจที่ป้อมให้ โอ้ย
เป็นไงล่ะก็ไม่ได้ทำ ก็ไปอนามัยอย่างเดียวเลยทีเนี้ย
มันจะต้องมีอุปสรรคอ่ะครูนะ
ก็ใช่ไงกูไม่ได้ทำสักทีเนี่ยงุนหงิดชิบหายเลย เราทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางกัน
ไอ้ครูมึงจะเปิดประตูโดนเขาปิดประตูไว้ก่อน
โดนไปเหอะอีพวกเหี้ยเนี่ยไม่ช่วยเรา
ปิดก่อนเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาเล่นเอานี่ไปไข
ไขอะไร
เอายางออกมาเอายางออกมา
แม่ไขไม่เป็น
ปิดด้าน มุดไว้ ระวังก่อนได้ไหม ไขเอายางมา
โอ้โห
ฮะ
ข้างนู้นเหรอ
จ้า
วิลุงเรียนมาเหรอ
อ้าวเราขับรถมันก็ต้องเป็นเลย
อ๋อเออแม่ไม่เป็นได้ไงเนี่ย
ตายเลยไปไหน
แม่ไม่เคย
สอบผ่านมาได้ไง
เอาหมุนเข้า
อ๋อหมุน
ไหนหมุนเข้าหมุนเข้า อันนี้ก่อนเอาไอ้นี่อย่าเพิ่ง
น้าต้องเอาตัวไข่ก่อนไหม
เอาที่ไขเอาที่ไขอยู่ไหน
ที่ไข
ที่ไขล้อ เวลาขับรถมันศึกษาไปด้วยเนี่ย ไขล้ออยู่ไหนอ่ะต้องเอาอันนี้มา
ที่ไขล้อไม่มีหรอก
ก่อนนี่ไงไอ้นี่ไง
แสดงว่าน้าจะไปธุระวันนี้นะ
ดีไหม ฮะ
จะไปธุระวันนี้
อันไหนก็ไม่
ผมไปที่นู่นนะ จอดตรงนั้นไม่ได้นะอันตราย
อะไรเนี่ย
เอายางอะไรออกไหมหรอ
ไม่ใช่เอายางอะไรออกอีกอันหนึ่ง เอามาหมุนเข้านี่
อันนี้ที่ผมเอายางอะไรออกให้ อันนี้ตัวต่อเอายางอะไรออกไหม
ไอ้นี่ต่อโน่นไอ้นี่ยางอันนี้หมุนเอาหมุนมาแรงเอาแรงเนี่ยหมุนปุ๊บเลย
หมุนนี่อย่างนี้
หมุนนี่
อ๋อหมุนลงเหรอ
เอาออกยังไงวะ
นั่น
เอาลงแล้วขึ้นเนอะ เอาออก อันนี้ขึ้น ได้เอาอีกแล้ว ไม่เป็นไรอันนั้นโอเคเอาช่วยกันช่วยกัน ล้อมายัง ล้อยางอะไรเอาลงยัง
ยังไม่ได้เอาออกเลยนะ
ฮะ
ยางอะไรยังไม่ได้ออกเลยนะ
เอาออกยางไปเอายางอะไรออกมา
เอาออกมันจะทับไหมอ่ะ
ลุงเอาออกดิ
แม่หนู
ลองเอาออกสิยาอะไรอ่ะเร็วเลิกถ่ายดู
เอาออกไม่เป็นน่ะหนูกลัวมันทับ
ไปดูที่มันทำไงฮะ
หนูกลัวมันทับมากมันอันตรายอ่ะหนูไม่เชี่ยวชาญไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่ใช่มึงก็ไปดูสิเนี่ย
มาตรงนี้มาช่วยมันหมุนเอาน็อตหมุนออกมา
นะ
น็อตหมุนน็อตจะได้เป็นไงหมุนน็อตเอามือจับหมุนออกมา
เอามือเรา
ได้ไหมที่เขานั่นแหละยัง
ผมไม่ได้อ่ะ
ได้ไงเดี๋ยวจะเอานี่ ไม่วางนี่ก่อนนี่ เอา ผมก็จะไปทำงานอยู่ดี
หาไปทำงานกันนะผมเครียดให้
นี่อยู่ที่ไหนนี่
ผมอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ นี่เหรอ
อย่างนี้น้าใส่ยังไง
ยิ้มใส่ไม่ได้ ต้องนี้ <laughs> ยังไงวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาลอง เอานี่หมุนก็ได้นี่ เข้ายังไงวะ อ่า
หาทันทำงานป่ะ
ขึ้นละ อ๋อนี่มีแต่อยู่นี่มาแค่9 โมง
ครับได้
หมดมานานแล้วเนี่ย ไม่ได้ต้องเอานู้นออกต้องเอานู้นมันคลายแล้วล่ะเดี๋ยวต้องเอาอันนี้ ทีนี้เวลาเราขับรถเราต้องศึกษานี่ไว้ นี่ไอ้เศษอย่างเงี้ย
ไม่เคยนั่นเลย
ไม่ได้ ต้องขึ้นจนสุดสุดแล้ว หัวออกมาได้คนนี้ จะได้วัดได้ อ้าวนี่ก็รถอยุธยานี่เองแถวนี้เหรอ
วันนี้เราจะต้องเปลี่ยนรถเป็นยางเป็น
ร้อยยังนะ
ได้ ไปเอานี่ ไปเอาไปช่วยเอานั่นลงมา เอายางอะไรเอาไว้เอายางอะไรออกมา
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในคือรถเราพังแต่ไม่ช่วย เราไม่ช่วยแต่เราศึกษาไว้ ศึกษาไว้
ใส่ใจนะมึงใส่ใจ
เอาตัวเอง
เอาครูช่วยกันแล้ว
มือ
ลุงจะไปไหนคะเนี่ย
นี่ผมอยู่ในนี้ทำงานเป็นอาจารย์อยู่ใน
อ๋อ มหาลัยเหรอคะ
ในศูนย์บางไทรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ในวิทยาลัยเกษตรอ่ะ
ศูนย์ศิลปชัย
เอามหาลัยในศูนย์
วิทยาลัยเกษตรศูนย์ศิลปอาชีพอ่ะเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อคุณลุงใจดีมาก
คุณลุงถ้าเราจะไปสู่ศิลปชีพบางไทรเขาขายตั๋วคนละเท่าไหร่อ่ะ
ศูนย์ศิลป์ก็ไม่ได้ขายตั๋วตัวนี้ไปดูได้เลยเนี่ย
ฟรีเหรอ
ฟรีอ้าวเราอยู่อยุธยาแล้ว
ไม่เคยไปเลย
เนี่ยเข้าไปนิดนึงก็ถึงแล้ว
ไปแม่ไป ของขายแพงไหมอ่ะ
ก็เพื่อของขายมันก็จะย้ายไปแล้ว
อ๋ออุ้ย โอ้ my god <laughs> อุ้ยสะดุด
เอาอันนี้ลงมา อันนี้ยกเอามาลงวางมาช่วยกันยกลูก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เร็วกดเร็วเร็วกดเร็วเร็ว
ร้องอ่ะ
ดังไปเลย เพราะเราอยู่ที่โล่งแจ้ง
ไปนั่งพักกันเลย
เอาลง
ผมไม่ลงมาแล้ว
ไป
อุ้ยลงมาแล้ว
ไป
แกเอามา
ฮะ
เอายังออกมา
เออ
ต้องอุดหนุนลอตเตอรี่เขาหน่อยเขาขายลอตเตอรี่
เออ
จ้า
อุตส่าห์มาแม่ช่วย
จ้าจ้า
น้าขายหมุนท้ายใหม่ดิ
นะ
ต้องหมุนท้ายให้สุด
ทำไมนะ
ต้องหมุนท้ายใหม่ เอาออกนะ
อุ้ย
อันนี้อะไรเอาเก็บขึ้นไปก่อน เก็บเศษไปก่อน
ทุกคนเราแบบ นี่เราได้ยางมาแล้ว
ช่วยเขาไปช่วยเขาช่วยยกไปช่วยยก
ไปสิ
ช่วยยกก่อน
อุ้ยซูมได้6 เท่าเลยเหรอ ใส่ยางกันเสร็จแล้ว
มีน้ำล้างมือไหม
เอามีค่ะ
อ๋อ
ต้องเอาแม่แรงลงแล้วมั้งลงแล้วมันจะได้แน่นไง
ครับต้องลง
นะ
ต้องเอาลง
ลงแล้วมันจะได้
แม่ต้องเปลี่ยนยางอยู่แล้ว
ฮะ
แม่ต้องไปเปลี่ยนยาง
ใส่ยังไงนะใส่ยังไง
ยางอะไร
ยางแม่
ไปเปลี่ยนยางไปซื้อยาง
ไม่หรอก
ทำไมยางไม่เหมือนกันอ่ะ
รุ่นเก่ามันจะใหญ่อีหวานนะสิมันซื้อรุ่นใหม่มาให้
แล้วมันจะขับได้เหรอ
ได้
ง่ายนะ ไม่ขึ้นเออมันขึ้นเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปหาซื้อยาง ยางนี้มันใหญ่ใส่ไปชั่วคราว เอาลงง่ายยืดเลย
โอ้โห
เอาใส่ไปในรถก่อนชั่วคราวเดี๋ยวให้เขาไปขายให้เอานี่เก็บเลย
มือเปิดเลย
เก็บเลยลูกเก็บเลยเก็บให้แม่เลย เอาออกจากนั้นเลยเก็บเลยรุ่นแม่แรงออกเลย
อันนี้เหรอ
พอละเดี๋ยวก็ไปที่ร้านยางไปซื้อยางอ่ะ
มาเก็บแล้ว
ถือให้แน่นเดี๋ยวก็เอาไป จอดตรงนั้นไม่ได้ทางมันไม่ได้รถ อันตรายรถเยอะ เอาแม่แรงขึ้นเลยลูกแม่แรง ขึ้นเลยให้กุญแจขึ้นเลย
เอาขึ้นเลยปู
ไอ้พวงขึ้นเลยหมดแล้ว เขาไปเก็บที่บ้านเลยที่บ้านเยอะก็อยู่ ไหนเนี่ย อะไร
ฮะ
อะไร
วังน้อย
ยางแบนไหมเนี่ย
ได้แต่ยางอะไรไง ยางแบนเราไปดูแต่ก็ไปได้ ไปร้านยางหาซื้อยางยางนั่นนี่ยาง
สวัสดี โอ้ ลุงเขาใจดีมาก พี่เขาก็ใจดีมากเลย
ไม่มีตังค์
คน ดูรถ
เจ็บนะ
เหมือนยางมันแบนเลยหรือเปล่า
ไปขายลอตเตอรี่ที่ไหนเนี่ย
โอ้โหอ่างทองอ่ะ
อ๋อโอ้โหมาถึงนี่เลยไป
ไม่อ่างทองเลยเหรอ
นั่นแหละ
เรียบร้อยไป
อุ้ย อุ้ย
ลุงขอบคุณค่ะลุง
ลุงขอบคุณครับ
ลอตเตอรี่เขาที่ไหนไป
จ้า
ลอตเตอรี่หมดเหรอมี47 ไหม
พี่ ไปด้วยกันไหมอ่ะ
เอาเลยนะ ไปเลย
มาเดี๋ยวเหมาเดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่หน่อยไหม
ไปเลย
สวัสดี
เจอคนใจ
ดูสิ ดูสิ
ขายชุดเหรอ
ครับ
โอ้ยใบเดียวไม่มีเหรอ ตังค์ไม่พอดี
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาล ใบเดียวได้ปะ
ไม่ได้ครับ
โอ้ขายเป็นหัว
เหรอ
มันเป็นสี่ใบ
ชุดเลยเหรอ
โหสี่ใบเหรอ
ตู้หนุนเข้าไปหน่อยก็ได้
เกิดยังค่ะสี่ใบก็ได้
อ่า
ป้าปุ๊ ลุง
ลงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไร
ผมมีตังค์ไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร
ค่ะ
ขอโชคดีโชคดี
อ่ะ อะไรอ่ะ
จะซื้อแบ่งเขาไง400
แม่เด็ดมากี่ใบ
ซื้อ
เอาจริงๆนะถือว่าเป็นค่าเสียเวลาเขาค่าทำค่านู่นค่านี่ค่าเหนื่อยน้ำ
เขาไม่เอา
ฮะ
เขาไม่เอา
ไม่หมายถึง ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนูช่วยออก แม่ก็จ่ายไปก่อนไม่ต้องกลัวว่าเงินไม่มีเดี๋ยวหนูช่วย เท่าไหร่อ่ะ
400
ฮะ
ก็ใบละ100
ทำไมต้อง 400
ใบอะไรวะ
150ไม่ใช่เหรอ
ใบอะไร
ไม่รู้ว่ามันถามเขาดิ
ลุงใบอะไรนะ ไม่400
มัน550
ไม่มีแล้วนะลุง
จริงเหรอ
นะ
จริงเหรอ
มันไม่ได้มัน550มัน5ใบ
เดี๋ยวนะ
เหรอ
เหรอ
ห้าใบเหรอสี่ใบ
ครับไอ้สี่ใบ
สี่ใบเอง
มัน550
โอ้ยเดี๋ยวกัน อ่า
อีกไหม
ไม่เอาไปก่อน เออจ่ายไปหมดแหละไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเออเอาจ่ายไป
เดี๋ยว ไอ้ภูเงินนี่กูต้องไปใช้งานใช้นั่นนะแต่
ก็แม่ซื้อหวยอ่ะ
เอาไม่ซื้ออ่ะไม่ซื้อ
ไม่ทันแล้วเราเด็ดเข้ามาแล้วก็ควรซื้อไง
ไม่เอาอะ ลุง
เอาเหอะ
ลุง งั้นหนูไม่เอาแล้วเขา
เอา อะไรเนี่ย โอ้ยแม่
เราไม่มีตังค์
สงสารน่ะ
จะช่วยเขาจะให้เขาไป100
หงุดหงิด